สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Last Day on Earth เวอร์ชัน1.28.0 นะครับ mod เวอร์ชันนี้จะไม่ต่างจากเวอร์ชันเดิมเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะครับ อันแรกนะครับ One Hit Kill You Die Two นี่ก็คือเราจะสามารถยิงซอมบี้นัดเดียวตายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราโดนซอมบี้ตีเราก็ตายเหมือนกัน Away Critical เนี่ยก็คือการโจมตีติดคีครับ Freeze Zombie เนี่ยคือแช่แข็งซอมบี้นะครับ Never Miss a Shot นี่ก็เราจะยิงไม่พลาดเลย แล้วก็ Use of Ultimate Skin เนี่ยก็คือเราจะสามารถใช้ skin ติดตัวเราได้นะครับ ซึ่ง skin ติดตัวก็พวกกลิ้ง พวกวิ่งไวเนี่ยพวกนี้แหละครับ ทั้งหมดเลย อันต่อมาไอตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ Play Speed เนี่ยก็คือเร่งความเร็วของตัวละครของเรานะครับ Camera Distance เนี่ยก็คือมุมมองของกล้อง แล้วก็ส่วนอันต่อมา Unlock Player Skin เนี่ยจะเป็นพวกชุด พวกกระเป๋านะครับ Unlock Bike Skin เนี่ยก็จะเป็นพวก skin รถ Unlock Premium ก็จะเป็นSeason Pass นะครับ เราสามารถเปิดรับของได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมรับไปหมดแล้ว อันต่อมา Unlock Weapon Modify เนี่ยก็คือตัวนี้สำคัญนะผมว่า เพราะว่ามันเอาไว้แต่งปืน เป็น mod ที่หายาก Minimum Durability เนี่ยก็คืออาวุธเราจะไม่พังนะครับ Item in Box ก็จะเป็นของกระเป๋า 99 พวกนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ Open Chest Industry ไม่แน่ใจอ่านถูกปะนะ Food Don't Rot นี่ก็คือจะไม่หิวนะครับ Travel Strong Instant Map นี่ก็คือเราสามารถเดินโดยที่ไม่เสียพลังงาน Quick Work Beat เนี่ยน่าจะเป็นเร่งความเร็วโต๊ะ Craft for Free เนี่ยน่าจะเป็นสร้างพวกของได้เลยนะโดยที่ไม่มีของไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสปรินของนะครับ พวกที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกที่มี stack เหรอ พวกไม้หินเหล็กเนี่ยยังปั๊มไม่ได้นะ ไอ้มันบั๊กอันสุดท้ายนะครับ ไอ้อันนี้น่าจะเป็นพวกสร้างเรือสร้าง ATV โดยที่ไม่ต้องมีของครับ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ